สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ คุณส้ม
ออกรถเพียง ห้า บาทห้าบาทค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ส้มนะคะกับ
พี่เชอรี่ค่ะ
จากร้านหอจกสนออโต้คาร์นะคะวันนี้เริ่มที่คันแรกของทางร้านกันเลยค่ะ เป็นตัว Toyota Revo นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องอะไรคะพี่เชอรี่
สองจุดแปดค่ะ
อ่ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ คุณส้ม
ออกรถเพียง ห้า บาท ห้าบาทอ่าเครดิตลูกค้าเป็นไงบ้างถึงออกรถ
ค่ะ
ห้า บาทได้
ก็ขอลูกค้าที่มีเครดิตประวัติผ่อนดีนะคะ เคยมีผ่อนอะไรมาบ้างเพียงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็สามารถกู้เต็มได้นะคะค่ะ
คันถัดมาค่ะ ตัวนี้
เป็นเครื่อง สองพันแปดร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง สเปคเดียวกันเลยค่ะ ขายในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ตัว
เลขไมล์น้อยกว่านิดหน่อยค่ะ ราคารถเลยปรับขึ้นนิดนึงนะคะเครื่องยนต์
แล้ว
สองจุดสี่ นะคะ คันนี้เราทำสเปค สาม ตันไว้ให้นะคะ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตันหมายความว่าเราจะเสริมแหนบให้ทั้งหมด
อะไร
สิบ แผ่นนะคะ เพิ่มโช้คบรรทุกแล้วก็ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู ให้ค่ะ แล้วก็คอกสูงเมตรสามสิบห้าให้เหมือนเดิมนะคะ
อาสามารถเปลี่ยนเป็นตู้ทึบได้ไหมพี่เชอรี่
เปลี่ยนเป็นตู้ทึบได้ในราคาเดียวกันไม่เสียเลยค่ะ
อาเสียค่าใช้จ่ายไหม
เราให้ตู้ทึบฟรีเลยนะคะ เมตรแปดสิบสองเมตรสิบนะคะ เป็นตู้ใหม่เนาะ
ตามที่ลูกค้าต้องการอยากได้ว่าขนาดเท่าไหร่ใช่ไหม
ตามที่ลูกค้าต้องการเลย ใช่ค่ะแล้วเป็นตู้ใหม่ไม่คิดตังค์เพิ่มนะคะ
โอเคค่ะ
ถือว่าให้ฟรีไปเลยค่ะยนต์ สองจุดแปด ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้มีคนจองแล้วค่ะ เดี๋ยวแจ้งให้ก่อนเนาะ คันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อ่าแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าสมมติว่าคันนี้ไปแล้วเราเรามีคันใหม่เข้ามาเรื่อยๆลูกค้า
แน่นอนสีเทาเงินตัวนี้ค่ะ หาค่อนข้างยากมากเลยตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
นี่หล่อมาก
ค่ะ
สำหรับลูกค้าสายซิ่งสายบรรทุกนะคะสำหรับ
ค่ะเพลาลอย
พอลอยอ่ะ
ห้าตัน คันนี้ ห้า ตันนะคะ เครื่อง สามพัน เหมือนกัน แต่น้องอาจจะดูยังไม่หล่อเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรารอใส่ล้อแม็กขอบ สิบแปด ให้อยู่นะคะ
เปลี่ยนรองเท้าเอาง่ายๆเปลี่ยนรองเท้าจะสวยมากกว่านี้
สวยมากกว่านี้ค่ะเลือกลายล้อแม็กได้นะคะ
ใช่
คันนี้ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อยากจะบอกว่าตัวนี้สีนี้นะคะ เป็นสีที่ยอดฮิตยอดนิยมมากเลยนะ ไม่ว่าจะมากี่คันกี่คันคือหมดไวมาก สมมติว่าวันนี้เข้ามาโทรบอกลูกค้าว่าสิ่งนี้เข้ามาแล้วนะลูกค้าบอกผมจองเลยพี่ผมถูกใจคันนี้ผมเอาคันนี้เลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ ไม่ต้องมาดูรถกันเลยนะคะมั่นใจเรามากเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็คือเอกสารนะคะสามารถจัดออนไลน์ได้ก็คือ
อ่า โอเค
จองแล้วเราจะมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อ่าคันถัดมา
คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เครื่อง สามพัน ซีซี ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาท เป็น Navara เอ็น พี สามร้อย นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หกหมื่น ค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
พี่ลี่บอกราคาผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับว่าสามเดือนแรกใช้ฟรีเลย
อุปกรณ์เต็มเต็มเลยใช่ไหมคะ
เต็มเลยค่ะ ให้ช่วงล่างบรรทุก สาม ตันเช่นเดิมนะคะ
โอเคอ่ะคันถัดมาค่ะคุณลูกค้า
ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี บ้างนะคะ ตัวนี้ราคาไม่ข้าม สาม ค่ะ ตัวนี้แค่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมคอกและช่วงล่างสเปค สาม ตันค่ะ ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู พร้อมแหนบเหมือนกันค่ะ
อ่ะตัวนี้ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
แค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะคุณส้ม
ห้าพันกว่าบาทพี่ลี่
ใช่ สามเดือนแรกใช้ฟรีไปเลยค่ะไฟแนนซ์ให้อีกเดือนหนึ่งอ่า
เอาง่ายๆห้าพันกว่าบาทลูกค้าได้รถอ่าเอาไปวิ่งงาน
ใช่
ผ่อนแพงกว่ามอเตอร์ไซค์แค่นิดเดียว
ยี่สิบสอง คันนี้เราแต่งสเปค สาม ตันพร้อมคอกให้เช่นเดียวกันค่ะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ หกพัน ค่ะ สามเดือนแรกผ่อนเดือนละพันค่ะลูกค้าสามเดือนแรกผ่อนเดือนละพัน
ถ้าถูกใจคันไหนแคปรูปแล้วทักส่งเข้ามาเลยว่าผมสนใจคันนี้อยากได้โปรโมชั่นคันนี้โปรโมชั่นคันนี้มีอะไรบ้าง
อ่า ใช่ค่ะ
แนะนำผมหน่อยนะคะ
ใช่โอเค
อ่ะแล้วก็วันนี้นะคะส้มกับพี่
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ